สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ปานเป็นเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นบนร่างกายของคนเรามาตั้งแต่วันลืมตาดูโลก ปานมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตชาติของคน ที่ติดตัวมาให้สานต่อในชาติปัจจุบัน ปานบนร่างกายอาจสื่อสารได้หลายความหมาย ที่เป็นได้ทั้งความบอบช้ำของชีวิตในอดีต เป็นได้ทั้งความสามารถพิเศษที่ให้มาแต่กำเนิด หรืออาจเป็นกรรมเก่า หรือลางบอกเหตุให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง จากการถูกครอบงำของอบายมุข หรือว่าปานบนร่างกายของเรานั้น เป็นแค่ความบังเอิญที่เซลล์ของผิวหนังบนร่างกายตรงนั้น มีสีเข้มกว่าจุดอื่นๆเท่านั้นหรือ 1. มีปานเกิดขึ้นบนศีรษะบนหนังหัว นั่นเป็นเครื่องหมายมงคลของคนโชคดี ที่จะมีลาภลอยเข้ามาในชีวิต 2. ปานเกิดขึ้นบนหน้าผาก หมายถึงความมีใจกุศลของคนมีศีลธรรมจรรยา และมีญาณพิเศษให้เขาอย่างรู้ล่วงหน้า และนอกจากนี้ ตำแหน่งของปานหากมาอยู่ด้านขวา ยังหมายถึงสติปัญญาที่ดี ผู้ประสบความสำเร็จในการศึกษาและอาชีพการงาน แต่ถ้าหากเป็นปานที่ค่อนมาทางด้านซ้ายมากกว่า กลับหมายถึงความฟุ่มเฟือยและขาดความรับผิดชอบ และถ้าหากปานเกิดขึ้นที่กึ่งกลางของหน้าผาก นั่นหมายถึงบุคคลที่มีผู้คนรู้จักมากมาย เป็นผู้ที่มีความสำคัญกับชีวิตคนเป็นจำนวนมาก 3. ปานที่ขมับด้านขวา หมายถึงความอ่อนโยน หรือต้องกำพร้าในวัยเด็ก แต่ครั้นเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ จะได้ดีเมื่อโตขึ้น มีคนอุปถัมภ์เลี้ยงดู มีทั้งเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือ และจะมีคู่ครองที่ดีช่วยสร้างครอบครัวให้มีฐานะมั่นคง แต่ถ้าหากปานเดียวกันนี้ มาเกิดที่ขมับข้างซ้าย ก็จะมีชีวิตที่สุขสบายเมื่อยังเล็ก ที่ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี แต่ครั้นเมื่อเติบใหญ่ กลับมีความยุ่งยากเข้ามาในชีวิต 4. ปานเกิดขึ้นบนแสกหน้า เป็นของคนรักความอิสระ ผู้มีสติปัญญาเท่าทันคน และจะพบกับคู่สมรสที่มีอายุมากกว่า หรือคนที่เป็นม่ายมาก่อน 5. ปานแดงที่ขมับ ไม่ว่าจะเป็นข้างใดก็ตาม หมายถึงวาสนาดีที่มีติดตัวมา จะมีผู้ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู หรือได้คู่ครองที่ช่วยส่งเสริม และจะตั้งหลักปักฐานได้ดีในช่วงวัยกลางคนไปแล้ว 6. ปานที่ท้ายทอยตรงชายผมก้านคอ หมายถึงความละเอียดอ่อน ผู้ชื่นชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย ผู้มีนิสัยอ่อนโยน แต่ไม่ชอบเข้าสังคมเท่าไรนัก แต่ถ้าหากปานที่เกิดขึ้นเป็นสีเข้ม ก็จะมีความโดดเด่นในด้านทรัพย์สิน หากสีของปานอ่อนลง จนเป็นสีน้ำตาล ความโดดเด่นก็จะเป็นไปในด้านชื่อเสียง 7. ปานที่เกิดขึ้นบนหัวคิ้วด้านขวา หมายถึงคนมีเสน่ห์รักสวยรักงาม จึงเป็นที่ถูกใจของเพศตรงกันข้าม ด้วยมีวาจาที่ไพเราะเสนาะหู แต่ถ้าหากปานเกิดขึ้นที่ส่วนปลายของคิ้ว จะหมายถึงความเหนียมอาย เป็นคนไม่กล้าแสดงออก 8. ปานเกิดขึ้นบนคิ้วข้างซ้าย เป็นของคนเจ้าอารมณ์ ที่แสดงออกมาทางสีหน้า หากปานเกิดขึ้นที่หัวคิ้ว เป็นตำแหน่งที่ดีมีโชคในการค้าขาย จะเป็นได้ถึงนักธุรกิจที่ติดต่อกับสังคมชั้นสูง และรอบรู้เท่าทันคน แต่ถ้าหากปานค่อนมาอยู่หางคิ้ว ก็จะมีโอกาสร่ำรวยได้เร็วขึ้น แต่เป็นของคนที่ใช้เงินเก่ง ที่หาได้มากก็ใช้มาก 9. ปานที่ก้านคอด้านหลัง ต้องมีชีวิตที่ได้อย่างเสียอย่าง เพราะเป็นตำแหน่งที่มีเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย แต่มักเป็นคนอาภัพ หรือมีความเจ็บป่วยทางสมอง 10. ปานที่เกิดขึ้นบนขมับข้างขวา เป็นบุคคลที่มีหัวคิดริเริ่ม มีทั้งความก้าวหน้าความร่ำรวย หากทำงานราชการก็จะไปได้ดี แต่จะต้องรับภาระหน้าที่การงานที่มากกว่าปกติ 11 ปานที่เกิดขึ้นบนขมับข้างซ้าย เป็นของคนเจ้าความคิดที่ชอบบงการผู้อื่น และจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคง ในสิ่งที่ตนเองถนัด แต่ว่าเขา จะเป็นคนที่ปิดทองหลังพระเสมอ เพราะทำดีเท่าใดก็ไม่มีใครเห็น 12 ปานที่เกิดขึ้นบนเปลือกตาด้านขวา เป็นของบุรุษที่ไม่ค่อยสมหวังเกี่ยวกับความรัก หลงรักคนที่เขาไม่รักเรา หรือเขารักเราแต่เรากลับไม่รักตอบ แต่ถ้าหากเป็นของเพศหญิง กลับมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงกันข้าม และมักจะมีมนุษย์ผู้ชายให้การอุปการะ ที่เกิดจากเสน่ห์ที่มีติดตัวมา 13 ปานที่เปลือกตาข้างซ้าย หมายถึงโชคลาภทางด้านการเงิน และการงานที่ได้รับการแนะนำจากเพศตรงกันข้าม แต่ถ้าหากเป็นปานของเพศหญิง ก็อาจมีความไม่สมหวังในเรื่องความรัก 14 ปานที่หางตาขวา บนตำแหน่งร่องน้ำตานั้น หมายถึงความชุ่มฉ่ำความสนุกสนาน ผู้มีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ 15 ปานที่สะบักหลังทั้งด้านขวาและด้านซ้าย หมายถึงความสงสัย ผู้ชอบที่จะทดลอง อีกทั้งเสน่ห์ที่มีอยู่ในตัว มีความสนุกสนานร่าเริง มีทั้งคนอุปการะช่วยเหลือ เป็นชีวิตที่มีทั้งขึ้นและลงปนกันไป และถ้าหากปานนี้เกิดขึ้นเพียงข้างซ้าย ชีวิตก็จะดีกว่าข้างขวา 16 ปานเกิดขึ้นใต้ขอบตาขวา เป็นของคนเจ้าอารมณ์ จู้จี้ขี้บน แต่เขากลับยิ้มได้ในยามที่มีความทุกข์ ผู้มีจุดเด่นเป็นคนเจ้าเสน่ห์ จึงเป็นที่หลงไหลของเพศตรงกันข้าม 17 ปานที่อยู่ใต้ขอบตาข้างซ้าย เป็นของคนอารมณ์ดี พูดจาเปิดเผยตรงไปตรงมา เหมือนขวานผ่าซาก ไม่มีพิษภัยหากจะคบหา แต่จะเป็นคนที่ทำคุณกับใครก็เหมือนไฟตกน้ำ 18 ปานที่ดั้งจมูก เป็นตำแหน่งมงคลของคนโชคดี มีวาสนาชะตาสูง อีกทั้งสติปัญญาที่ดี จึงสามารถเอาตัวรอดได้ ธุรกิจการงานจะก้าวหน้า เพราะความมีคุณธรรมของตนเอง 19 ปานที่เกิดขึ้นบนปลายจมูก มีทั้งความสมบูรณ์พูนสุข ผู้มีความร่าเริง รักสวยรักงาม จึงเป็นเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น และจะเป็นผู้รอบรู้ในเรื่องความรัก 20 ปานเกิดขึ้นข้างจมูกด้านขวา เป็นของคนมีวาสนาดี มีความขยันหมั่นเพียร มีทั้งสติปัญญาที่หลักแหลม และจะมีชีวิตที่ราบรื่น 21 ปานที่ข้างจมูกด้านซ้าย บอกถึงความมีโภคทรัพย์ จะได้รับมรดก อีกทั้งเป็นคนรักความสงบ ผู้มีศีลธรรมประจำใจ และมักจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย 22 ปานที่แก้มด้านขวา ย่อมหมายถึงผู้มีวาสนาที่เกิดมาพร้อมกับโชคลาภในชีวิตจะไม่พบกับความยากจน เพราะมีผู้คนนับหน้าถือตามากมาย 23 ปานที่แก้มด้านซ้าย เป็นวาสนาที่ดีไม่แพ้ด้านขวา เป็นของผู้ที่มีความคิดก้าวหน้า ไม่ซ้ำซากจำเจ และจะได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่จะเป็นคนเจ้าชู้สักนิด 24 ปานที่โหนกแก้มขวา หมายถึงความเห็นแก่ตัว ความเอารัดเอาเปรียบผู้คน และความโน้มเอียงไปทางทุจริต 25 ปานที่โหนกแก้มซ้าย เป็นของผู้มีจิตใจกว้างขวาง ผู้ชอบทำบุญสุนทาน และในชีวิตมักมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูให้รอดปลอดภัย 26 ปานที่ข้างหูข้างขวาที่อยู่ด้านหน้า บอกถึงความเป็นคนเจ้าปัญญา ที่สามารถเลี้ยงตัวให้รอดปลอดภัย และเป็นผู้ที่ยึดถืออุดมคติเหนือสิ่งอื่นใด 27 ปานที่หูข้างซ้ายที่อยู่ด้านหน้า หมายถึงวิสัยทัศน์ที่สามารถมองการไกล และจะเติบโตขึ้นมาเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่มีความก้าวหน้า 28 ปานที่หูข้างขวาด้านหลัง หมายถึงความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง ที่มีมากจนเกินไป จนกลายเป็นความเย่อหยิ่ง 29 ปานที่หูข้างซ้ายด้านหลัง เป็นของคนเจ้าอารมณ์และหึงหวง ผู้เอาแต่ใจของตนเองเป็นที่ตั้ง จนต้องหันหลังให้กับสังคม และในชีวิตจะมีให้สัมผัสทุกรสชาติ 30 ปานที่ริมฝีปากล่าง บอกถึงอารมณ์ของคนโมโหร้าย ปากร้ายแสนงอน จึงมักมีปากเสียงกับคู่ของตน และมักจะมีความสุขแบบผู้ที่รักความสันโดษ 31 หากปานเกิดขึ้นที่ใบหู หมายถึงความมีมานะอดทน ผู้มีไหวพริบปฏิภาณว่องไว มีความสามารถเป็นนักเจรจา ผู้ชอบหนังสืออ่านเขียนเป็นงานอดิเรก และมักจะมีความสุขกายสบายใจในวัยชรา 32 หากพบว่ามีปานที่บ่าด้านขวา หมายถึงความมีมานะอดทน ใจคอเด็ดขาด แต่จะมีช่วงต้นของชีวิตที่ต้องต่อสู้ ครั้นเมื่ออายุย่างเข้าสู่วัยกลางคนไปแล้ว ชีวิตจะมีความสุขกายสบายใจ 33 แต่ถ้าหากมีปานเกิดขึ้นที่บ่าด้านซ้าย จะกลายเป็นความโมโหร้ายของเขา และความลำบากในวัยเด็ก ครั้นเมื่อเติบใหญ่จะมีผู้ให้ความอุปการะ และชีวิตก็จะดีขึ้นตามลำดับ 34 ปานที่เกิดขึ้นตรงกลางหลัง หมายถึงความเกียจคร้าน เกี่ยงงานไม่ชอบธรรม และมักเป็นผู้ที่ชอบอวดดี ที่แสดงให้เห็นถึงความเขลาเบาปัญญา 35 ปานที่เกิดขึ้นบนแขนซ้าย หมายถึงชีวิตที่มีผู้อุปการะ เป็นผู้ที่ชอบสะสมของโบราณ แต่จะมีชีวิตที่ยุ่งเหยิงอยู่เสมอ 36 ปานที่เกิดขึ้นบนแขนขวา บอกถึงความกล้าหาญ ผู้ชอบการผจญภัย เป็นคนพูดจริงทำจริง และในชีวิตมักมีโชคเข้ามาอยู่เสมอ 37 ปานที่ข้อมือทั้งข้างขวาและข้างซ้าย เป็นของคนพูดจริง หาเก่งใช้เก่ง แต่บ่อยครั้ง ที่เขาหาเท่าไรก็ไม่ค่อยจะพอใช้จ่าย และในชีวิตจะมีคู่มากกว่าหนึ่งคน 38 ปานที่เกิดขึ้นในฝ่ามือ เป็นของคนมีสติปัญญาดี จะมีชื่อเสียงในวันข้างหน้า ผู้ชื่นชอบในการคบค้าสมาคม และจะมีชีวิตที่มีความสุขพร้อมความหรูหรา 39 ปานที่เกิดขึ้นในง่ามมือ หมายถึงสติปัญญาที่มาพร้อมกับความใจบุญสุนทาน เป็นผู้ที่มีความสุขตลอดการมีชีวิต และถ้าหากเกิดขึ้นกับนิ้วข้างขวา ก็ย่อมจะดีกว่าข้างซ้าย 40 หากปานเกิดขึ้นบนนิ้วมือ ย่อมหมายถึงความลำบากเมื่ออายุยังน้อย ที่ต้องทนลำบากกายใจ แต่เมื่อเติบใหญ่ จะมีพร้อมชื่อเสียง ที่มาจากสติปัญญาของตนเอง มีพร้อมทรัพย์สมบัติ และจะมีความสุขกายสบายใจหลังชีวิตแต่งงาน 41 ปานที่เกิดบนหน้าอก เป็นของคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วน มีความนอบน้อม พร้อมสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด บวกกับความคิดสร้างสรรค์ ของคนมีพรสวรรค์ ที่เป็นบันไดให้ไต่เต้าสู่ความสำเร็จ และจะมีคู่ครองที่มีฐานะมั่นคง พร้อมครอบครัวที่มีความสุข 42 ปานที่ตรงกับตำแหน่งของหัวใจ หมายถึงความยากลำบากในวัยเด็ก แต่เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ จะมีพร้อมหลักฐานมั่นคง มีชีวิตที่สุขสบาย และจะได้สมรสกับคู่ที่มีฐานะดี มีความมั่นคงจากการค้าขาย 43 ปานที่ฐานอกหากเกิดขึ้นทั้งสองข้าง หมายถึงความฟุ่มเฟือยและอารมณ์ที่ไม่แน่นอน แต่ว่าชีวิตจะเริ่มดีขึ้นเมื่ออายุผ่านวัย 30 ไปแล้ว และจะดีที่สุดเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน 44 ปานที่ฐานอกข้างซ้าย หมายถึงความใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา ผู้ชอบค้นคว้า ชอบหาความสงบ และจะได้ลาภจากผู้ใหญ่ และในชีวิตจะมีหลักฐานมั่นคงที่อุดมไปด้วยสมบัติ 45 ปานที่ฐานอกข้างขวา หมายถึงสติปัญญาที่มีมาน้อย เพราะเอาแต่ใจตนเองเป็นที่ตั้ง 46 ปานที่สีข้างด้านซ้าย หมายถึงอารมณ์โกรธง่าย แต่มีไหวพริบปฏิภาณที่มีความสามารถและจะเอาดีได้จากการค้าขาย 47 ปานที่สีข้างด้านขวา หมายถึงความอดทน เป็นของคนรักสงบ แต่จะมีผู้สูงอายุกว่ามาคอยขัดลาภ 48 ปานที่บั้นเอวข้างซ้าย เป็นของคนปากร้ายแต่ใจดี จะมีเกียรติยศชื่อเสียงเมื่อเติบใหญ่ ผู้เหมาะทำอาชีพการค้าขาย และเมื่อยามแก่ชราก็จะมีความสุขกายสบายใจ 50 ปานที่บั้นเอวข้างขวา เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต แต่ว่าเมื่อเด็กมักกำพร้า ต้องทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงชีพ ครั้นเมื่อเติบใหญ่ กลายเป็นผู้มีความสามารถ ที่ทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน จนพบกับความสำเร็จในที่สุด 51 ปานที่เกิดขึ้นบนท้อง เป็นของคนพูดตรงไปตรงมา แต่เขามีความรอบคอบ ไม่ยอมตกเป็นเบี้ยล่างของใคร แต่การพูดจาที่ตรงเกินไปนั้น บางครั้งอาจพบกับอุปสรรค จึงควรระมัดระวังในเรื่องนี้ แต่ในที่สุด จะมีฐานะความเป็นอยู่ที่มีความสุข และจะได้คู่ครองที่มีฐานะด้อยกว่า ที่จะเป็นแรงสนับสนุนให้พบกับความสำเร็จ 52 ปานที่เกิดขึ้นบนสะดือ เป็นผู้ที่มีความมุมานะ ความสุขุมรอบคอบ ผู้รักสวยรักงาม และจะมีผู้ให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือ เพราะมีทั้งความสามารถทางการช่าง และความเป็นศิลปินอยู่ในตัว 53 ปานที่เกิดขึ้นบนท้องน้อย มักมีโชคลาภเข้ามาอยู่เสมอ เป็นผู้มีอำนาจวาสนา และมีโชคดีในการทำงาน หากรับราชการก็จะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น และจะมีคู่สมรสที่มีความรับผิดชอบ ที่จะช่วยกันนำพาครอบครัวของตน ให้มีความสุขสมหวังในวันข้างหน้า 54 ปานที่ขาหนีบ เป็นของคนรักสวยรักงาม และในชีวิตจะมีทั้งความสุขกายสบายใจ ที่มีมาพร้อมกับชื่อเสียงและเกียรติยศ 55 ปานที่หน้าขา หมายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน ความมีคุณธรรม และจะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน 56 ปานที่หัวเข่า เป็นของคนมีสติปัญญา และมีความถี่ถ้วน เป็นทั้งนักผจญภัย ที่เก่งด้านการค้าขาย เป็นทั้งคนหากินเก่ง ผู้หาได้มากก็จ่ายออกมากเช่นกัน 57 ปานที่สันหน้าแข้ง หมายถึงชีวิตที่ชอบการท่องเที่ยว ผู้มีความโดดเด่นในการเสี่ยงโชค และจะไม่ปักใจรักใครจริงจัง เพราะความรักนั้นมันช่างไม่แน่นอน 58 ปานที่เกิดขึ้นบนหลังเท้าซ้าย จะต้องซัดเซ เพราะชอบพเนจร ชอบอยู่ไม่เป็นที่ และจะได้คู่ชีวิตที่พูดกันคนละภาษา แต่สื่อสารกันเข้าใจ 59 ปานที่หลังเท้าขวา หมายถึงความภาคเพียรของผู้ชอบในศิลปะ แต่เป็นคนไม่ชอบอยู่กับที่ หรืออาจอยู่ได้ก็ไม่นาน ในชีวิตจะมีผู้ใหญ่ให้ความอนุเคราะห์ และในที่สุด ชีวิตจะลงเอยได้ในภายภาคหน้า เพราะตนย่อมเป็นที่พึ่งของตนอีกทางหนึ่ง ก็หวังว่าจะถูกใจท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากปานที่เกิดขึ้นบนร่างกายของท่าน มีความหมายคล้ายคลึงกับตัวอย่างที่เราได้นำเสนอไปแล้วนั้น หรือว่าไม่ใช่เอาเสียเลย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม